เมื่อช่วงค่ำคืนของวันที่ 6 กรกฎาคม 2564 ที่ศาลาฌาปนสถานวัดหนองเกตใหญ่ ครอบครัวอยู่สบาย พร้อมด้วยญาติสนิท ร่วมกันจัดงานสวดพระอภิธรรม ให้กับคุณพ่อธนูอยู่สบาย อดีตผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองปลาไหล ที่เสียชีวิตลงอย่างสงบ สิริอายุได้ 69 ปี เป็นค่ำคืนที่ 4 โดยมีทางกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยสารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบลหนองปลาไหล ร่วมกันเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมในค่ำคืนนี้ พร้อมมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับเจ้าภาพ เพื่อดำเนินการในด้านต่างๆต่อไป โดยมีแขกผู้มีเกียรติ ผู้ใหญ่ที่ทางครอบครัวเคารพนับถือมาร่วมงาน อาทิ นายยศพงศ์ ลินทอง กำนันตำบลหนองปลาไหล นายชัยยศคงอยู่ รองนายกเทศมนตรีตำบลหนองปลาไหล นางณัฐมนชลบุตร ประธานกลุ่มสตรีตำบลหนองปลาไหล นางมนฤทัยชลบุตร แพทย์ตำบลหนองปลาไหล นางวันดีทิมทอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 นายอภิชัยสุขสวัสดิ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 รวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลหนองปลาไหลและใกล้เคียง ผู้ที่รู้จักใกล้ชิดกับครอบครัว โดยทางครอบครัวอยู่สบายได้จัดงานพิธีฌาปนกิจให้กับคุณพ่อธนูอยู่สบาย ในวันพฤหัสบดีที่ 8 กรกฎาคม 2564 เวลา 16 นาฬิกา ณ ฌาปนสถานวัดหนองเกตใหญ่